สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามยิงโกสมหวังสเตเดียมนะครับวันนี้เรามาเรียกความสดความสมบูรณ์ของวัวที่ทำการชนกันที่สนามสมหวังในวันจันทร์ที่6สิงหาคมนี้นะครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ผมมาจากที่ม่านวัชชนแอนไอนะครับอ่าไม่ทราบว่านำเบาชื่ออะไรจะนำตัวจากเทียบ
เอ่อปีเจอปลื้นจุ่มต้องครับ
ครับผมมาจากไหนครับพี่
ไก่โก้เป็ดจุ่มต้องครับ
ครับผมน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
ข้าวห้ามป่านเป็ดครับ
หรือว่าไอ้ซีดอนะครับ
ครับผม
น้องวัวอยู่กี่ปีครับ
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีครับปีพ่อทำมาว่าน้องเป็นลูกตัวไหนครับ
เป็นลูกก้องสันติภาพครับ
ลูกสันติภาพนะครับน้องเคยปังกันช่วยมาแล้วกี่ครั้งครับพี่
ห้าครั้งครับ
ห้าครั้งครั้งล่าสุดชนะไหนครับ
สมหวังกับ
ชนะสมหวังมานะครับ ติดกุลาทุนนี่ว่างน้องไว้กี่นาทีครับ
สี่สิบนาทีครับ
สี่สิบนาทีวิชาตั้งชนก็เปลี่ยนแบบไหนครับ
จนแต้งครับ
ประเภทแต้งปลายยอดจัดนะครับ
กับ
ครับพี่มาอยู่กอกได้เยอะแล้วครับ
ห้าวันครับ
ห้าวันแล้วนะครับโดยรวมสะดวกสบายไหมครับที่นี่
สะดวกสบายดีครับ
สะดวกสบายดีนะครับน้องทุกกุหลาบนี่กินหญ้ากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับ
สมบูรณ์มาครับ
สมบูรณ์มากนะครับไม่เหลืองหญ้าไม่กอกน้ำนะครับ
กับ
ครับถึงเหลืองหญ้านี่ฮะอิงด้วยชาวครับ
เจ้าครับ
พอเจ้าไปลักเลยนะครับ
กับ
น้องต้นกิเล่ไหมครับทุกกุหลาบนี่ลายไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ลายนี่ใช่ดีนี่ใช่คุณนะครับ
ครับ
ป้าน้องเดินวันกิโลได้ครับ
สามร้อยหกสิบครับ
อ่าเดินน้องวันกิโลได้ครับ
อ๋อ ประมาณสิบโลครับ
ประมาณสิบโลนะครับ ตอนนี้พ้นพ้นลงยังครับ
ป้อนลงบางแล้วครับ
พ้นลงมังเลยนะครับ ก่อนจะถึงวันจนนะครับ ในตาปีนะครับ เจ้าซีดอนี้มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์เลยครับตอนนี้
ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยวันจนน่าเต็มร้อยนะครับ
ครับ
ครับพี่มันใจแค่ไหนครับแบบนี้
ก็มั่นใจเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะครับพร้อมลาโอ้ต่อไปเลย
ครับ
ครับผมไอปีวักถึงเอฟวีแล้วก็ผู้ติดตามของเจ้าซีดอที่ครับ
กับผมก็คว้ากตึงเอฟซีเอ่อกล้องซีดอกับมาช่วยเชียร์ช่วยชมซีดอวันที่ยี่หกคู่ที่เจ็ดคู่ที่หกครับ
ผู้ที่หกครับ
ครับ
ครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมติดตามชมตามเชียร์ก้าวว่าปานเป็ดหรือว่าซีดอได้ที่สนามยงโกบานสมหวังในวันจันทร์ที่6สิงหาคมนี้นะครับกูนี้ทำการช่วยเป็นกูที่หกนะครับปอกกับไล่ดอกหลักพญาสิงห์หรือว่าทันไล่นะครับกูนี้เดิมพันกันสี่แสนสองหมื่นบาทนะครับยังไงผมก็ขอให้พี่บ่าวและก็เจ้าซีดอเอาเบียร์ช่วยนะรับขายรับกอกอีกครั้งนะครับขอบคุณมากเถียนะบาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามยงโกบานสมหวังนะครับวันนี้เรามาแลกความทดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนกันที่สนามสมหวังในวันจันทร์ที่6สิงหาคมนี้นะครับครับสวัสดีครับพี่บาททั้งสองคนครับผมมาจากที่ม่านวัชชนในใต้ครับพี่บาททั้งสองคนชื่ออะไรจะนำตัวรู้จักเทียบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถือบินบินครับ
พี่ปินนะครับ
เดี๋ยวครับ
ครับผมมาจากไก่ไหนครับพี่ปิน
ไก่อะไรแล้วเหรอ
สายปูไม่เคยครับ
ไก่กู้ ผมไม่โอเคครับ
ครับผมน้องว่าตัวนี้เชียร์อะไรครับ
กูไล่ดอกรักไปอาติ้งครับ
หรือว่าทันไล่นะครับ น้องว่าอยู่กี่ปีครับพี่เบา
ครับ เจ็ดแปดปีครับ
เจ็ดแปดปีพ่อทำมาว่าน้องเป็นลูกตัวไหนครับ
ลูกมดดำกระบี่ครับ
ลูกหมดดำกับบีนะครับน้องเคยพากันช่วยมาแล้วกี่ครั้งครับ
ทำที่กังครับ
สามสี่ครั้งล่าสุดชนะไหนครับ
เบอร์ที่ตะนำรมวังครับ
เบอร์สมหวังมาเรามันเกียร์ที่ได้ครับพี่
เราจำแก่ๆเตียโมงเลยครับ
เก๋ๆจมูกมันนะครับครับผมทุกกูล่าสุดนี้ว่างหน่อยเกียร์ที่ได้ครับพี่
เรายี่สิบ
ยี่สิบวันนาทีนะครับวิชาทางโจรเขาเป็นแบบไหนครับ
ครับ เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะครับครับมาอยู่กอกได้เยอะแล้วครับพี่
เราเจ็ดแปดวันครับ
เจ็ดเป็นว่าอะไรภาพโดยรวมทีนี้สะดวกสบายไหมครับ
สบายสะดวกสบายครับ
ติดหลอดนักคิดแต่ว่าจงนี้นะ
ครับโรนักิจ
ครับผมครับน้องทุกกูลำนี้กินหญ้ากินน้ำต้มบุญไหมครับ
กินน้ำสมบูรณ์ดีครับ
คือว่าต้มบุญทุกอย่างเลยใช่ไหมครับครับผมถึงหนังหญ้านี่ผีย่ากันเองหรือว่าชาวครับ
ครับ เจ้ามั่งอ้ามั่งครับ
คือปนปีกันไปนะครับน้องต้นกิเล่ไหมครับทุกกุหลาบนี่หลายไหม
ไม่ไก่ได้แต่ไหนครับ
ไม่ไกลลายนะส่วนมากนี่จำกว้านหรือว่าขุนก้นนะครับ
ก็กุนก้นครับ
ขุนก้นนะครับมันคือผมกาวกาวไว้เล่นกับเขาได้ใช่ไหมครับ
ครับ
กาวไปได้นะครับ
ข้าวได้ครับ
กับพี่เดินน้องมันประมาณมันกิโลได้ครับ
โรงแรมลูครับ
สองสามโลนะครับ ตอนนี้พ้นพ้นลงหลดหรือยังครับ
ป้อนป้อนลุงแล้วครับ
พ้นพ้นลงเลยนะครับก่อนจะถึงวันชนกับปีนายและตาปีบาทั้งสองคนครับถันไล่นี่มีความสมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์เลยครับตอนนี้
เราเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับวันชนกันเต็มร้อย
ก่อนแรง ครับ
ครับพี่ทั้งสองคนมั่นใจแค่ไหนครับ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยนะปลอมแล้ววันนี้แล้ว
ครับ
ครับไอปีฝากถึง FC แล้วก็ผู้ชมทางบ้านของถันไล่ที่ครับ
ก็กวักเป็นแรงบันดาลใจให้ตันไล่ครับ
ครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมติดตามชมตามเชียร์นะครับไล่ดอกหลักพญาสิงห์หรือว่าตัดไล่ได้ที่สนามยิงโกบานสมหวังในวันจันทร์ที่26สิงหานี้นะครับ
ครับ
คู่นี้ทำการชนเป็นคู่ยกนะครับพบกับก้าวว่าผ่านเป็ดไอซีดอนะครับคู่นี้เดิมพันกันสี่แสนสองหมื่นบาทนะครับยังไงผมก็ขอให้พี่บาททั้งสองคนและก็ตัดไล่นะครับเอาเบียร์ชัยชนะรอบกายรอบขอกอีกครั้งนะครับขอบคุณมากเทียน้ำบาครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็มาครับ